สี่อย่าง
มีนัยยะหลายข้อ
นี่ค่ะหน่วยงานใดนะคะที่ยังไม่ลงทะเบียนรายชื่อหน่วยงานของการเพื่อเป็นที่ระลึกยังมีเวลาค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
สำนักงานอัยการจังหวัดกาญจนบุรี เรียนเชิญค่ะ กองการสัตว์และเกษตรกรรมที่1กองการสัตว์ทหารบก กองการ
ประธานพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรมงคล และต่อจากนั้นจะกล่าวเทียน
จังหวัดได้นำเทียนไปต่อให้กับผู้รับราชการนะคะ
และจะกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล
พร้อมด้วยปวงประสบนิกรชาวจังหวัดกาญจนบุรี รักษา ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นสุขมาสู่พนกทิกรทุกหมู่เหล่า ทรงดำรงสิริราชสมบัติด้วยทศพิธานุญาตนำประสบนิกร
จักรีเกริกฟ้า องสมเด็จ บารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าใส่ของปวงประชา
ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา